สำหรับเทคนิค lifting เฉพาะตัวของหมอเนี่ยถ้าอยากรู้อยากลองก็ต้องมาลองเองที่ KKC Clinic นะคะ สวัสดีค่ะ หมอชื่อหมอป๋อมนะคะ แพทย์หญิงมนทินีเตชะสมบูรณ์ค่ะ หมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านสูตินรีเวชค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้คนไหนที่มีปัญหาไม่มั่นใจเรื่องช่วงล่างนะคะ สามารถมาปรึกษาหมอก่อนได้ที่ KKC Clinic ค่ะ ก็หมออยู่ที่ KKC มา 9 ปีแล้วค่ะ สาเหตุที่ทำให้ทำไมถึงเลือก KKC คือเรื่องของ Product ก็คือหมอรู้สึกว่าเวลาหมอรักษาคนไข้หมออยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนไข้ จะฉีดยาที่มีมาตรฐาน บอกคนไข้ยังไงก็ฉีดเท่านั้นจริงๆ เป็นยาที่สั่งมาจากบริษัทยาโดยตรง ไม่ใช่ยาหิ้วไม่ใช่ยาปลอม มันก็เลยสบายใจอะค่ะ เป็นความสบายใจเป็นการไว้เนื้อเชื่อใจกันว่าคลินิกก็ซื่อสัตย์กับเราเราก็ซื่อสัตย์กับคลินิกค่ะ หัตถการที่ทำก็มีทางโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหม ทำเครื่องยกกระชับ ฉีดกระตุ้นคอลลาเจนผิว ก็ทำได้ครอบคลุมทั้งหมด แต่ว่าสิ่งที่คิดว่ามั่นใจที่สุดก็คือจะเป็นโบท็อก lifting แล้วก็การปรับโครงหน้าปรับรูปหน้าคนไข้ค่ะ ก็สาเหตุที่ชอบโบท็อก lifting เนี่ยเพราะว่าเป็นหัตถการที่หมอทำเรารู้สึกมั่นใจที่สุดอะค่ะหมอชอบทำครึ่งหน้าให้คนไข้ดู แล้วก็เทียบกันว่าแบบเห็นความต่าง
เอาพูดตรงๆคือหลังจากฉีดฝั่งนี้ แล้วฝั่งเนี้ยยังไม่ได้ฉีดอ่ะ คือเห็นได้ชัดมากจริง ๆ ที่แบบมันยกขึ้นแบบยกขึ้นจริงๆ
ทำแล้วคนไข้เห็นผลเลย
เทคนิคดีอ่ะ ปังว่ะ
ก็คือเป็นคนไข้ที่อายุเยอะมากๆ แล้วก็มีความหย่อนคล้อยค่อนข้างเยอะอะค่ะ คือเท่าที่ดูอะตอนแรกหมอแนะนำเพราะว่าเขาควรที่จะผ่าตัด แต่คือพอเราคุยกันแล้วคนไข้อะไม่อยากผ่าตัดกลัวการผ่าตัด พอคุยกันแล้วเนี่ยเราทำเท่านี้มันจะได้ผลประมาณเท่านี้ แต่ว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยผลที่ได้เนี่ยคนไข้ดูเด็กลงเยอะมาก แล้วก็ยกกระชับขึ้นเยอะมาก แล้วคนไข้เขาก็ประทับใจเขาก็พาเพื่อนเขาลูกเขามาทำก็เลยรู้สึกว่าแบบได้ดูแลทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยก็เลยประทับใจค่ะ เป้าหมายถัดไปของหมอนะคะ ก็คือคิดว่าอยากจะพัฒนาเทคนิคของตัวเองเรื่อยๆ คอยอัปเดตทั้ง Product ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ เครื่องใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาทำให้คนไข้เนี่ยมีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีจากการทำหน้าที่นี่ค่ะ ก็ตั้งแต่เมื่อ 9 ปีที่แล้วเข้ามาทำด้วยความเชื่อใจแล้วก็ด้วยความมั่นใจกับ Product แล้วก็คุณภาพของเครื่องที่คลินิก จนกระทั่งถึงทำงานมา 9 ปีเนี่ยก็รู้สึกว่าทั้งเครื่องทั้งผลิตภัณฑ์ ทั้งความน่าเชื่อถือของคลินิกก็มีมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือผู้บริหาร คือเขาดูแลเราอย่างดี แล้วเขาก็มีการพาเราไปอัปเดตความรู้ต่างๆ โดยที่เขาไม่ห่วง เพราะว่า goal เป้าหมายของเขาก็คืออยากให้คนไข้ที่คลินิกได้มีหมอที่มีประสบการณ์ แล้วก็เทคนิคที่ดีในการรักษาคนไข้แล้วก็ทันกับยุคทันกับสมัย เพราะฉะนั้นตลอด 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความเชื่อถือกับคลินิก มีความผูกพันกับคลินิกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คืออยู่เหมือนอยู่เป็นบ้านไปแล้วอะค่ะ
เทคนิคดีอะปังว่ะ
สำหรับเทคนิค lifting เฉพาะตัวของหมอเนี่ยถ้าอยากรู้อยากลองก็ต้องมาลองเองที่ KKC Clinic นะคะ